สวัสดีครับ KHIRI GYM taekwondo ครับ วันนี้วิดีโอของเราจะมานำเสนอเรื่องของการซ่อม headguard ด้วยตัวเองนะครับ วิธีการทำก็ง่ายๆนะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ข้างหูนะครับของ headguard เนี่ยมันฉีกขาด แล้วก็เราก็จะเห็นว่าตรงหูติดยางเนี่ยครับนะครับ ก็ขาดด้วยนะครับ เดี๋ยวจะซ่อมใน อี พี ต่อไปนะครับ แต่ อี พี นี้เราจะทำการซ่อมตัวบริเวณโฟมที่ขาดของ headguard ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าอุปกรณ์ที่เราใช้มีอะไรบ้าง อย่างที่หนึ่งครับ กาวร้อนหรือกาวช้างนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยจะเอามาทำการซ่อมโฟมนะครับ ซ่อมโฟมของ headguard นะครับ สามารถที่จะมาซ่อมได้เลยนะครับ อย่างที่สองก็คือกาวยางครับ แล้วก็ผ้าสักหลาด กาวยางกับผ้าสักหลาดเนี่ยจะเอามาใช้ในการปกปิดรอยประกอบนะครับ เพื่อไม่ให้มันขาดเพิ่มนะครับ รวมไปถึงถ้าเกิดกาวร้อนของเราเนี่ยประกอบไปที่โฟมแล้วเกิดเป็นรอยปุ่มนูนขึ้นมาใช่ไหมครับ เจ้าตัวผ้าสักหลาดก็จะช่วยไม่ให้เกิดอาการระคายเคืองระหว่างสวมใส่ของนักกีฬาระหว่างซ้อมนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปครับ การติดกาวใส่ headguard นะครับ เราก็เตรียมตัวนะครับนำกาวร้อนหรือกาวช้างขึ้นมานะครับเปิดตัวแผลออกมานะครับ แล้วก็หยอดกาวไปนะครับ หยอดให้แต่พอดีนะครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ พอแปะไปจนทั่วแล้วนะครับ แล้วก็รีบปิดนะครับ ให้สนิท เพราะว่ามันจะค่อนข้างจะแห้งเร็ว ในวิดีโอต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่าเกิดการผิดพลาดทางการบันทึกเล็กน้อยนะครับ อันนี้เป็นการติดเสร็จทั้งสองฝั่งละนะครับ ใช้กาวร้อนติดทั้งสองฝั่ง จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยไม่ขาดแล้วนะครับ บีออกมาก็ติดสนิทดีนะครับ แต่จะเห็นได้ว่ามันจะมีขอบแข็งๆนะครับ จากคราบของกาวร้อนเนี่ยครับ โผล่ออกมาให้สักๆนะครับ แต่ไม่มีปัญหาครับ เราจะใช้เจ้าผ้าสักหลาดนี่แหละครับ กับกาวยางปิดรอยตะเข็บตรงนี้นะครับ เพื่อให้นักกีฬาสามารถที่จะสวมใส่ได้โดยที่ไม่มีอาการระคายเคือง แล้วก็เป็นการปกป้องพื้นผิวไม่ให้ฉีกขาดเพิ่มในอนาคตนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าขั้นตอนต่อไปทำอย่างไรครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เป็นการเตรียมพื้นที่สำหรับติดนะครับ วิธีทำของผมก็คือจะตัดผ้าสักหลาดนะครับ เอามาทาบในบริเวณที่ ต้องการจะ ติดซ่อมนะครับ ผมเลือกใช้ตรงนี้แหละติดตรงนี้นะครับ ปิดตรงกลางเลยนะครับ จะได้ง่ายนะครับ แล้วก็ วัดเลยนะครับ จากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่ง พอเราได้พื้นที่ที่เราต้องการแล้วครับ เราก็ใช้ปากกาเมจิกครับ หรืออะไรก็ได้นะครับ ในการติ๊ก มาเข้าไปว่าตรงนี้แหละที่เราจะทำการ ทากาวยาง นะครับ ที่ mark ไว้ด้วยก็คือเราจะได้ไม่ต้องทากาวยางเนี่ยให้ล้นออกมานอก head guard มากจนเกินไปนะครับ เพราะว่าพอเวลาเราต้องการเช็ดคราบตัวกาวยางที่ล้นออกมาเนี่ย มันอาจจะทำให้สีของ head guard เนี่ยลอกออกมาได้นะครับ ก็เลยต้องมีการ mark ไว้ อีกด้านหนึ่งนะครับทำการ mark ไว้ จะติดอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ โอเคครับ หลังจากที่เราทำการ mark เรียบร้อยแล้ว เราจะมาเตรียมตัว ใส่กาวยางนะครับ กับพื้นผิววัสดุ นะครับ พื้นผิววัสดุของการใช้กาวยางนะครับ เราจะต้องติดกาวยางทั้งสองด้านนะครับสองด้านคืออะไรก็คือด้านของผ้าสักหลาดนะครับ แล้วก็ด้านของ head guard นะครับ วิธีการใช้ก็คือใส่กาวยางเข้าไปเลยครับ แล้วก็ หาขนแปรง แปรงหรืออะไรก็ตามที่สามารถที่จะเกลี่ยตัวยางเนี่ยให้มันกระจายไปยังพื้นผิวของ วัสดุที่เราต้องการจะติด ให้ได้ เรียบเนียนเกลี่ยให้ได้มากที่สุดนะครับ ค่อยๆเกลี่ยไปนะครับ ถ้าเกิดกาวยางไม่พอก็ ให้ เพิ่มเติมได้นะครับ ถ้าดูแล้วนะครับว่า ตัว กาวยางเนี่ยมันไม่ทั่วถึงและยังขาดอยู่ก็เพิ่มได้ อันนี้ท่านผู้ชมจะเห็นว่าผมใช้กาวยางที่มีลักษณะเป็นสีใสๆนะครับ ไม่ใช่เป็นสีเหลืองนะครับ เพราะว่าลองใช้มาหลายครั้งแล้วก็ พบว่าถ้าใช้เป็นแบบนี้มันจะใช้กับตัว head guard ได้ดีกว่าแบบที่เป็นสีเหลือง เพราะว่าตัวของ ทินเนอร์ที่ผสมอยู่เนี่ยค่อนข้างระเหยเร็วนะครับ มันก็จะไม่กัดกับเนื้อเนื้อสีของ head guard นะครับ หลังจากที่เราติด ผ้าสักหลาดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาติดที่ head guard ด้วยนะครับ ผมก็ทำการหยอดลงไปแล้วหลังจากนั้นก็ ค่อยๆใช้แปรงสีฟันนะครับ เกลี่ยตัวยางให้ทั่วนะครับ แล้วก็พยายามไม่ให้ เกินออกไปจากจุดที่ผม mark ไว้มากนักนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ หลุดเฟรมนะครับ หลุดเฟรมไปสักหน่อยหนึ่งนะครับ เติมกาวเข้าไปในจุดที่ต้องการเพิ่มนะครับ ครับพอเราได้ เรียบร้อยแล้วก็ ค่อยๆป้ายไปเกลี่ยให้เท่าๆกันนะครับ ไม่ต้องกดแรงนะครับเพราะว่า เขามี เรื่องของตัวทำละลายอย่างทินเนอร์อยู่ถ้าเกิดเราถูไปแรงๆเนี่ยมันอาจจะทำให้สีของ headguard ลอกได้นะครับ เสร็จอีกด้านหนึ่งนะครับเราก็ไปทำอีกด้านหนึ่ง ใส่กาวได้เลยครับ แล้วก็กะปริมาณเอาครับว่าประมาณนี้น่าจะเกลี่ยได้ทั่วละถ้าไม่ทั่วก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเพิ่มกาวเพิ่มนะครับก็ ปัดไปเบาๆครับบางๆนะครับ ให้เท่ากันนะครับ ให้มาถึงจุดที่เรา mark ไว้ โอเคครับพอเราปัดเสร็จแล้วนะครับเราก็จะพักอุปกรณ์ไว้นะครับประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ เพื่อทำให้กาว ที่ติดกับวัสดุทั้งสองฝั่งเนี่ยทำการเซตตัวก่อนนะครับให้ทินเนอร์เขาระระเหยออกไปให้หมดก่อน โอเคครับหลังจากที่ครบแล้วนะครับสิบนาที ก็จะเป็นขั้นตอนของการ ติดกาวละ เราก็ นำผ้า นะครับ ด้านที่ติดกาวนะครับ มาติดใส่กับ headguard ได้เลย ตอนที่เราติดนะครับผมจะติดเบาๆก่อนนะครับแล้วก็จะเลือกมุมก่อนว่าเออมันตรงมุมหรือเปล่าแล้วก็ขยับนิดหน่อยนะครับถ้าเกิดติดแน่นเลยมันจะดึงออกยากนะครับแล้วก็อาจจะทำให้กาวเสียหายได้นะครับพอมั่นใจแล้วว่าโอเคอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องแล้วเราก็ออกแรงกดเลยครับใช้นิ้วบีบนะครับบีบ บีบให้แน่นๆนะครับ ให้มันติดกัน นะครับอีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันครับ จะสังเกตว่าพอกาวแห้งเนี่ยครับเราสามารถเอามือจับได้เลยครับมันไม่ติดมือนะครับแต่ถ้าเกิดเอากาวกาวยางไปติดกับกาวยางอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะติดแน่นเลยนะครับ ก็เริ่มติดได้เลยครับ พออยู่ในตำแหน่งที่มั่นใจแล้วก็สามารถเกลี่ยพื้นผิวให้เท่ากันได้ครับ ไล่เก็บมุมให้เรียบร้อยนะครับ พอตรงตำแหน่งแล้วก็บีบได้เลยครับ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะพักชิ้นงานเอาไว้ ระหว่าง สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แนะนำว่าถ้าเกิดทิ้งไว้ข้ามวันแล้วค่อยใช้งานเลยจะยิ่งดีนะครับเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะว่ากาวมันจะได้เซ็ตตัวได้อย่างเต็มที่นะครับ เดี๋ยว อี พี ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาซ่อมเจ้าตัว ยางนะครับที่ติดบริเวณคางนะครับผ่านไปครบ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ผมก็มาเช็คก่อน ว่าเป็นยังไงบ้างบริเวณที่ติดกาวไปแล้วโอเคครับแน่นดีครับขยับไปยืดละเห็นแล้วว่ามันไม่มีการ แตกตัวเพิ่มนะครับ เหนียวแน่นนะครับขยับตัวได้ดีใช้ได้ครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ อี พี ต่อไปจะเป็นการซ่อมตัว ปิดคางนะครับ เปลี่ยนยางแล้วก็เปลี่ยนตัว step นะครับ ถ้าชอบอย่างไรก็รบกวนฝากผู้ติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ ผมจะพยายามทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการซ่อมการบำรุงรักษารวมไปถึงการสอน taekwondo แบบง่ายๆ ให้ท่านได้ชมอีกนะครับ อี พี ต่อไปตรงนี้นะครับ เราจะมาดูกันว่าเราจะซ่อมยังไงดีนะครับ ยางก็ย้วยหมดแล้วนะครับ ที่ปิดก็ stepper ก็เสียเสื่อมไปหมดละนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ